สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิมาเฮ็ดหยังกินแม่น้อย
ลวกผักครับ
ป่นจีหร่อพี่น้อง
ป่นจีหร่อจ้ะพี่น้อง
แม่น้อยสิป่นจีหร่อเด้อจ้าเพิ่นไปตลาดมาพี่น้องเอ้ย
ผัก กินกับก็
ผักกินกับก็เป็นสวนคือเก่าจ้าเฮือน
ผักหนอก หน่อไม้ต้มผักซีกาดหินมะเขือแล้วก็
หน่อไม้ต้ม เฮือนน้องนัดนี่มักกินผักเป็นพิเศษเด้อจ้าพี่น้อง กินอิหยังเท่าใดก็เป็นสวนเป็นสวนผัก อันนี้แม่น้อยสอบเฮ็ดหยังนี่ค่ะ
ลวกลูก
สิลวกเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปเก็บผักผักบุ้งริมรั้วอยู่เด้อจ้า นี่ก็แม่นจีหร่อที่น้องนัดปรุงแล้วเด้อจ้าน้องนัดสิขั่วเองน้องนัดปรุงเองเลยพี่น้องอันนี้ก็น้องนัดก็เตรียมเครื่องหัวสิงไคใบขี้หูดไว้ขั่วพี่น้องเอ้ย
ทอดบ่สิทอด
สิทอดพี่น้องเอ้ยทอดกรอบๆกินพี่น้องเอ้ย พี่น้องหมอหน้าก็มาแต่เช้าๆมาเฮ็ดเวียกเออหมอหน้าคือมาแต่เช้าแท้ ขยันเฮ็ดแท้ สวัสดีพี่น้องแหน่
สบายดีพี่น้อง
มาแต่เช้าๆได้พี่น้องเอ้ย สิสมปูนบ่ สมปูนถาลุงเป็ดเนาะพี่น้อง ลุงเป็ดยังมาเพราะมันหากันเช้าๆพี่น้องเอ้ย แม่น้อยก็สิมาเก็บผักบุ้งแถวริมรั้วนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ผักริมรั้ว แม่น้อยก็ไปเก็บผักบุ้งพี่น้องแม่น้อยสบายดีพี่น้องแหน่
นี่ ไปดีจ้าพี่น้องเก็บผักบุ้งก่อนนะจ๊ะ โอ้ยหน้าคือดุมันขยันแท้คือมาแต่เด็กแต่เช้าแท้ทางหน้าดูดูพี่น้องก็มาแต่เด็กๆเลย สร้าง เฟสนี่ ยังบ่ทันมาง่ายเนาะหน้าเนาะ นี่พี่น้องผักบ้วงเนี่ย
แคมหัวเลยพี่น้องเอ้ย
อยากนอนก็ต้องได้กินผักบ้วงไปอันนอนบ่หลับให้กินผักบ้ง ผักบ้วงก็จะห้อง
ผักบ้วง
ผักบ้วงอันนี้
นี่ก็ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
อ่างหน้านี่คิดฮอดผู้สาวแล้วเนาะอยู่เรือนบ่ติดเลยเนาะลูกแต่เช้ามาแต่เด็กๆเลย น้องนัดแม่นบ่
แม่น
เพิ่นมาแต่เด็กเลยเลยจ้ะพี่น้องเด้อ
<laughs>
ผักบ้งโอ้
ผักบุ้งนำมา มันติดแถวแคมหัวเนาะ
แปดโมงแล้วบ่นี่นะ โอ้บ่ได้เช้าเลยจ้ะเนาะ
แปดโมงสี่สิบเจ็ด
โอ้ บ่ได้เช้า ปานนั้น ปั้นข้าวเช้าแล้วนะ กินเรียบร้อยแล้วบ่ ผักบุ้งเครือนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันอ่อนมันแซ่บ
ผักบุ้งแม่น้อยก็เก็บมาได้แล้วจ้า อันนี้สิลวกหรือว่ากินดิบๆแม่น้อย
มีผักรวมเนี่ย ลวกเอานี่ลวกกับผักนะ
กะ บ่เก็บหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีหลายผักแล้วมันสิกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
มันจะกินบ่หมด ผักรวมมิตรกันแหละเนาะ
แม่น อันนี้ผักลวกเด้อจ้า
วันไปหัวนาก็เห็นเห็ดละโงกดอกหนึ่งสิ
ส่วนนี้ก็ผักกินกับ
สิลวกใส่กันเลย <laughs> เห็ดละโงกดอกเดียว
นี่ก็ขั่วจีหร่อเด้อจ้าพี่น้องขั่วนี่ใส่เกลือแป้งนัวลงไปพี่น้องเอ้ย ขั่วก่อนจึงเฮ็ดจึงไปป่นพี่น้อง พริกกับกระเทียมก็จีเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องเลยจ้ะ เอาลงไปตำเลย
เอาขัวอันนั้นไว้แล้ว แมงจีหล่อเนาะ
ขั่วจีหร่อไว้เลยเด้อจ้าพี่น้อง หอมมันเลยกระเทียมกะ
หอมแดงพร้อมนะพี่น้องนะใส่มันหอม สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าขัวแมงจีหล่อจ้ะพี่น้อง แม่น้อยก็สิเริ่มมาตำพริกเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เฮาก็สิข้างหม้อลวกผักเด้อจ้าใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อความนัวให้ผักมันนัวขึ้นเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็นัวไปหน่อยหนึ่งนะจ้ะ เฮาก็เริ่ม ตำได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตำให้พริกแหลกแล้วจึง เอาแมงจีหล่อลงจ้า เอาแมงจีหล่อลงเลยจ้า เอาเข้ามา ตำแมงจีหล่อเลยจ้ะพี่น้อง ใส่บ่หลายนำ ใส่นิดนึง
พอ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 ได้
มันสีเข้ม ข้างหม้อลวกผักกันได้นะน้ำร้อนแล้ว ผักหอมลงเลยจ้ะพี่น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อย ป่นแมงจีหล่อพี่น้อง
น้องนัดก็ทอดจีหร่อพี่น้องเอ้ย
ทั้งทอดทั้งแจ่วจีหล่อเนาะ สองเมนูเลยแมงจีหล่อพี่น้อง
อ่าลองลุง
น้องลุง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาแต่เช้ามาเลยแม่เฮ็ด
อืม กินข้าวก็บ่สวรรค์บ่
ยังกิน กินบ่ข้าวกับทอดแมงจีหล่อกับบ่ทวัน
เห็นบ่บ่ล่ะ
กินแหละ
อืม
กินข้าวกับหยังมื้อเนี่ย
กินข้าวกับนมแหละแล้วก็
อืม แม่ไปไสได้แม่น่ะ
<laughs>
กินกินข้าวกับ
อืม
กินข้าว
เราดังๆนึกว่ากินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับไข่ต้ม
อ๋อกินข้าวกับไข่ต้ม
อ๋ออ่ามากินข้าวกับพ่อสวรรค์มา
แล้วก็กินนม
ได้แล้วพี่น้อง ปลาตัวพี่น้อง
รสเด็ด
ขัวจิรอ แล้วก็ ป่นแมงจีรอพี่น้อง ลวกผัก
เฮ็ดลงมาใส่นี่
อืมอันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดละโงกประวันเก็บมาจากแคมป์หนองสา มาแล้วพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
อืม
อาหารเช้าแซ่บๆพี่น้องโอ้ย
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้า
สบายดี กินข้าวนำกันได้จ้ะพี่น้อง
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง
อ่ากินข้าวเช้า
ทอดจีหร่อ
พักเทียบเนาะ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อป่นจีรอพี่น้องอ่าเถอะ
น้องนุ่งมาเล่นน้ำ
อืมเอาบ่ลุง
ได้นะพี่น้อง
จีรอเนี่ย มัน
ก็
ทอดจีรอ
ต้องไก่ยังไงล่ะ
มันไม่ตำหนึ่งน้องกันกินเลย
มันตับแล้ว มะเขืออ่อนพี่น้อง
อืม อืมผักหลายอย่าง
อือหือ พักกันในเด้อเข่ากันนะผักหนอกเลย เอากับคนที่รอ
อืม อืม
มีหมากกระถินอีกพี่น้องเนาะ
มีสามคนพี่น้องเลย
ไปข้างหน้า ขึ้นเข่าแล้วแล้วมันจะเฮือนแล้วคุณว่า ผักบุ้งเครือมันสะอาดเนาะมันอยู่สูง หามันกินมันอยู่สูงจ้ะ
อืมขวดจีหร่อแซ่บๆ
อืม
กินผักยังเลยเนาะ
อืม ผักกะไรเดี๋ยวมันชวนพี่น้อง อืม
ขึ้นผักคุณตาแซ่บ
อืม
เห็นแล้วก็ ลืมกี่ครับ
อืม
เป็นมั้ง อืม
ไปจอน เป็นละโงก
อืม
มีดอกเดียวเขาลอยอยู่ข้างน้อง
ข้างน้องบ่
เกิดสุปีแล้วมั้ง
มันยังออกอยู่เนาะ
ตักลงมาทางไหนล่ะพวกมาเลย เอาเด้อพี่น้องเด้อ บนจีโป้มพี่น้อง อืม พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ทางประเทศแล้วเนาะ เฮ็ดจีโป้ม
มาแล้วจ้า
มันฝากไว้ให้กินค่าฝากแพงกว่าค่าซื้ออยู่
เอาทุกคนทุกคน แพงบ่ค่ะป่ะ
อืม แพงกว่า
อืมครับ
อืมมะเขือมะกอก
ในปิ่งข้างในไก่พี่น้องเจ้าน้อง
อืมมะเขือเทศน้ำ น้ำลูกเด่น หลัง ลุงไอติมไปใช้อะลูก
อืม
อ๋อเราอยู่เพื่อนเรา
เรียนน้ำกันหนึ่งวันกันเดี๋ยว
มึงว่าหนูงอนกันบ่ลูก
เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเพิ่นงอน งอนกันไอติมไม่พี่น้องครับ ตอนแม่ไปซื้อกระโดด
ภาษาเด็กน้อยเนาะ
ใช่หน่อยแล้ว
อืม
ดูโอเคเล่นกันไปกันมาไอติมกลับความขนาดบึ้ง
มันจะแนวแซ่บพี่น้องเออ
อืม รอก่อน
มันอยากเหนียวเนี่ยมะเขือเขามาใส่เลยนะ มันอยากกรอบ
หลายหมดเลย
เป็ดเอาน้อยเดียวไหนเนี่ย
ช่างหัว
เรือบักกะหลาย ถึกถึกพี่น้องซื้อมาหาเก้าพัน
เก้าพันบาท หลายค่ะ หลาย
มันไข่สุดสีบัวเลย
อืม
อืม อ่าครับ
ก็จะกินผัก ผักอย่างดีเนาะ
นี่เราจับ ครับพี่น้อง
บ้งกระแซ่
เขายังพักบวก
ผักหนอกกระแซ่พี่น้อง ผักบ้วง
เอาข้าวไหม้พี่น้องเลย ปนจิปมก็ข้าวไหม้
อ้วนนะแน่ห้อง
อืม
อาหารแบบนี้มันแซ่บ
อืม
เขาชอบบ่เป็นนางร้องเนาะ
มันเป็นยังดอกข้าวเช้าลูกกินอะไรลูก
อืม
อาหารเช้าให้กินครบห้าโมงมันจังเสร็จ ขาดวิตามิน ผักที่มันนอกมาขาย
ว่าทุกประเทศที่เรา
อืมจนแห้ง นั่น ดิบๆเขายังพันเลย พันดิบพี่น้องเคยกินบ่ เฮ็ดสู่ไอ้เป็ดกิน ผมหมัก พันดิบเมือง
ว่าคันสุด
ลาบมันกิโลทอดกิโล ขั้นส้มกิโลเนาะ
นั่นน่ะก็มีแล้ว
นี่ไม่เท่าเลยกินดู
ว่าเห็ดเองเลยพี่น้อง
เมนูนักห้องใต้ดิน
อืมครับครับ
หนาวแล้วพี่น้องเนาะ
หอมคักบ่เขาเนี่ย
ตอนน้ำหนาวแล้ว พี่น้องที่ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อ หนาวเลยครับพี่ทุกท่าน
หัวลมออกเนาะ
อืม ลาพี่น้องไปเดี๋ยว เอาสบายเออเขาตัวนี้แซ่บกว่าเขาที่เสียเมือง
ก็ถือเขาใหม่พี่น้องเนาะ
คลิปนี้น้องนัทจะขอลาไปก่อนนะพี่น้อง
ลาเราไปได้
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
น้อง
น้องนัทพ่อหวันแม่นัทด้วยเด้อจ้า
ฝากช่องพอร้านทีเคเอสด้วยพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซีเมื่อทุกคนทุกคนจ้า
บ๊ายบาย ขอขอบใจแล้วที่เบิ่งจบคลิปพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องพอวันทีเคเอสพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง